อะไรที่พระเจ้าบอกเป็นเรื่องเร่งด่วนที่สำคัญที่สุดในชีวิตที่จะต้องรู้ อะไรตอบได้ไหม อะไรเอ่ย เรื่องเร่งด่วนธรรมะเร่งด่วนในชีวิต ยิ่งกว่าไฟไหม้ผมบนศีรษะ พระเจ้าถามว่าเนี่ยถ้าไฟไหม้ผมบนศีรษะเธอหรือไฟไหม้เสื้อผ้าอยู่เธอจะทำอะไรก่อน สาวกบอกว่ารีบดับไฟก่อนทั้งนั้นเลยพระเจ้าบอกอย่าพึ่งมารู้อันนี้ก่อนรู้อะไรใครทราบ ข้างหลัง อริยสัจสี่เยี่ยมมาก <laughs> แหมต้องรับรางวัล <laughs> อริยสัจสี่ ใช่ไหม เป็นเรื่องเร่งด่วนในชีวิตจึงบรรจุอริยสัจสี่เข้าไปให้โยมได้สวด นะ เรื่องอะไรที่พระศาสดาสอนมากสอนบ่อย การละนันทิความเพลิน ก็เอาใส่เข้าไป เรื่องอะไรที่พระเจ้าบอกอานิสงส์ไว้มากอานาปานสติ ที่โยม ทำก่อนต้นชั่วโมงนี่แหละแค่นั้นเองนะบอกอานิสงส์ไว้มาก และยังบอกด้วยว่าเป็นตถาคตวิหารเครื่องอยู่ตถาคต อานาปาผู้เจ้าอยู่ด้วยอานาปารู้ลมหายใจเข้าออกไม่สุดยอดเหรอผู้เจ้าใช้เองทำเองเห็นนะ เดินตามรอยพระศาสดาเดินตามตรงๆนะ นั้นพระสูตรเหล่านี้จะถูกนำมาใส่ไว้ในหนังสือสาธยายธรรมเล่มนี้ นะเป็นช็อตเด็ดแล้วนะจำแค่นี้พอนะ <coughs> เหลือเฟือละ คำศาสดา ไม่ต้องรู้เยอะก็ได้ ใครรู้เยอะ ก็ชื่อว่าเป็นผู้ที่สั่งสมอาวุธไว้มากอาวุธจะเยอะ นะ อยู่ไกลเหรอหยิบธนูขึ้นมายิงตายซะกิเลสนะเข้ามาใกล้แล้วธนูยิงไม่ได้ มีดสั้นไปปึกตายซะกิเลสใช่ไหม เพราะพระเจ้าบอกไง ปหานาลาโมเธอต้องมีการประหารกิเลสเป็นที่มายินดีโยมต้องยินดีนะในการประหารกิเลสนี่จัดการมาซะเข้าใจป่ะธรรมาราโมมีธรรมเป็นที่มายินดีปหานาราโมมีการประหารกิเลสเป็นที่มายินดี อัพยาปชาราโม มีการไม่พยาบาทเป็นที่มายินดี ต้องยินดีในการไม่พยาบาทไม่เบียดเบียนโยมต้องยินดี นะปวิเวการาโมมีความวิเวกเป็นที่มายินดีเนี่ยมาอยู่ปฏิบัติธรรมวิเวกหลีกออกจากเรือนไม่เกี่ยวข้องด้วยเรือน นะ นี่ นิปปปัญจาราโม มีความไม่เนิ่นช้าเป็นที่มายินดีอย่าเนิ่นช้านะไม่ได้บอกให้รีบด้วยเห็นไหม ไม่ได้บอกให้รีบคำพุทธเจ้าเนียนมากบอกว่าอย่าช้า <laughs> รีบไม่รีบไปคิดเอาเองบอกอย่าช้า <laughs> นะ อานาปานสติดับอกุศลได้ทุกชนิด นะ เวลาโยมจิตเอาจิตกลับมาอยู่กับลมเนี่ย อารมณ์ต่างๆมันจะดับไปหมดเลยโยม นะ ดูผู้เจ้าตัดตรงนี้เนี่ย อานาปานสตินี้แลอันบุคคลเจริญแล้วทำให้มากแล้วย่อมเป็นของรำงับเป็นของปราณีตเป็นของเย็นเป็นสุขวิหาร และย่อมยังอกุศลธรรมอันเกิดขึ้นแล้วให้อันตรธานไปให้ระงับไปโดยควรแก่ฐานะ นะ เหมือนฝุ่นธุลีฟุ้งขึ้นแห่งเดือนสุดท้ายของฤดูร้อนฝนหนักที่ผิดฤดูตกลงมาย่อมทำฝุ่นธุลีเหล่านั้นให้อันตรธานไปให้ระงับไปได้โดยควรแก่ฐานะ เห็นนะ เพราะนั้น อานาปาเนี่ยรู้ลมเข้าลมออกเนี่ยสามารถได้ถึงวิมุตติหลุดพ้นเลย ไม่ต้องไปเปลี่ยนวิธีอะไรเลยโยมรู้ลมหายใจเรื่อยๆขณะรู้ลมอยู่ปัจจุบันแล้ว นะแค่นั้นเอง หรือไม่ก็ นะ ไปคิดเรื่องกุศล ใคร่ครวญโทษ ของอกุศลวิตกนี้ใช่ไหม ใคร่ครวญโทษไปคิดเรื่องกุศล หาเรื่องอื่นคิด นะ ง่ายๆอีกอย่างโยนทิ้งก็คือมาเจริญอานาปาละนันทิ อยู่กับลมหายใจ นะนี่วิธีดับอกุศล นะ แล้วโยมก็พยายามพิจารณานะ มัน ไม่มีอะไร ดีงามสวยงามไปตลอดทุกอย่างมีการเสื่อม นะ เหมือนกับผู้เจ้าเคยบรรยายความเสื่อมของน้องหญิง นะ โยมดูว่าผู้เจ้าบรรยายความเสื่อมเป็นยังไงไหม ผู้เจ้าบรรยายความเสื่อมของ บอกคนเราต้องเห็นอาทีนวะของรูป นะ ส่วนใหญ่เราไปมองอัสสาทะคือรสอร่อยของรูปอย่างเดียว ยังต้องมองเห็นอาทีนวะด้วย ผู้เจ้าบรรยายอัสสาทะนิดเดียวแต่อาทีนวะเยอะเลย ดู อัสสาทะของรูปเป็นยังไง เหมือนอย่างว่า นางสาวน้อยแห่งกษัตริย์ก็ดีนางสาวน้อยแห่งพราหมณ์ก็ดีหรือนางสาวน้อยแห่งข้าพดีก็ดี ที่แสดงลักษณะว่ามีอายุ15ก็ดี16ก็ดีซึ่งมีสวดทรงไม่สูงนักไม่ต่ำนักไม่ผอมนักไม่อ้วนนักไม่ดำนักไม่ขาวนัก ภิกษุทั้งหลายสมัยนั้นสรีระสีสันวรรณะแห่งหญิงนั้นย่อมงดงามอย่างยิ่งไม่ใช่หรืออย่างนั้นพระเจ้าข้า ภิกษุทั้งหลายสุขโสมนัสที่อาศัยสีสันวรรณะอันงดงามแล้วบังเกิดขึ้นอันใดอันนั้นเป็นอัสสาทะของรูปเห็นไหม นี่เลย15 16กันมาแล้วหมดนั้นเนี่ย ใช่ไหม หมดแล้วมั้งเนี่ย <laughs> สีสันวรรณะอันงดงาม หมดไปแล้วมั้งเนาะ แล้วไปดูนะอะไรเป็นโทษของรูป ภิกษุทั้งหลายในกรณีนี้บุคคลจะได้เห็นน้องสาวนั่นแหละ โดยกาลต่อมามีอายุได้80ปีบ้าง90ปีบ้างชราทรุดโทรมแล้วมีหลังงอเหมือนโคปันสิแห่งหลังคา มีกายคดไปคดมา มีไม้เท้ายันไปในเบื้องหน้าเดินตัวสั่นเทิมกระสับกระส่าย ผ่านวัยอันแข็งแกร่งไปแล้วมีฟันหักแล้วมีผมหงอกแล้วมีผมตัดสั้นอย่างลวกๆมีผิวหนังหย่อนยานมีตัวเต็มไปด้วยจุดโอ้โหบรรยายละเอียดเห็นนะ <laughs> น้องหญิง เพราะนั้นโยมที่ มีความรัก กับลูกน้องของตัวเองก็บอกน้องชาย <laughs> สีสันมันนะเปลี่ยนไปแล้วใช่ไหม นี่ก็พิจารณาฝั่งตรงข้ามเลย <coughs> ภิกษุทั้งหลาย พวกเธอเข้าใจความข้อนี้ว่าอย่างไรสีสันวรรณะอันงดงามที่มีมาแต่เดิมอันตรธานไปแล้วโทษปรากฏชัดแล้วไม่ใช่หรืออย่างนั้นพระเจ้าข้า นั่นคืออาทีนวะของรูปเห็นนะ ต่อไปบรรยายอะไรอีกโทษอย่างอื่นยังมีอีก บุคคลจะได้เห็นน้องสาวนั่นแหละอาพาธลงได้รับทุกข์ทรมานเป็นไข้หนักนอนกลิ้งเกลือกอยู่ในมูดและคูดของตนเองอันบุคคลต้องช่วยพยุงให้ลุกและนอน ภิกษุทั้งหลายพวกเธอจะเข้าใจความข้อนี้ว่าอย่างไรสีสันวรรณะอันงดงามที่มีแต่เดิมอันตรธานไปแล้วโทษปรากฏชัดแล้วไม่ใช่หรืออย่างนั้นพระเจ้าข้า เห็นนะ ต่อไปอีกนะ บุคคลจะได้เห็นน้องสาวนั่นแหละบัดนี้เป็นสรีระร่างอันเขาทิ้งแล้ว ในป่าช้าเป็นที่ทิ้งศพตายแล้ววันหนึ่งบ้างตายแล้ว2 วันบ้าง3 วันบ้างกำลังขึ้นพองมีสีเขียว มีหนองไหลบ้างนะ โอ้โห <laughs> บรรยายละเอียดมากนะนี่คือสิ่งที่เรากำลังจะเป็นในอนาคตเห็นนะก็คิดใคร่ครวญเยอะๆ พุทธเจ้าตัด รายละเอียดนะเป็นศพในป่าช้าฝูงกาจิกกินนกตะกุมจิกกินฝูงสุนัขจิกกินหมู่หนอนต่างๆบ่อนกินอยู่นะนี่ก็เป็นโทษมีอะไรอีกนะ เป็นร่างกระดูกทิ้งในป่าช้ายังมีเนื้อและเลือดมีเอ็นเป็นเครื่องลึงรัดอยู่บ้างเป็นร่างกระดูกปราศจากเนื้อยังมีเลือดปนอยู่ นะเป็นร่างกระดูกปราศจากเนื้อเลือดแต่ยังมีเอ็นนะ เป็นท่อนกระดูกกระจายไปคนละทิศทางกระดูกมือไปทางหนึ่งกระดูกเท้าไปทางหนึ่ง ของเราไหมเนี่ยไม่ใช่ของเราเลยนะ โอ้โห เห็นภาพเลยนะ นี่แหละเอาไปพิจารณาเป็นน้องชายนะ <laughs> น้องชายเป็นท่อนกระดูกกระจัดกระจาย แล้วเดี๋ยวก็จะค่อยๆหมดไปเองนะ โยมเอาต้องใกล้ๆนี่ จะได้ถึง คำถามต่อไป มีใครอยากสวยรวยเก่งบ้างเนี่ย นะ มีผู้เจ้าสอนไว้นะ สนใจไหม มีสนใจกันบ้างเหมือนกัน ไปดูพระสูตร